สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพีรพัฒน์เงางาม วันนี้จะมานำเสนอ การแสดงออกถึงการบูชา คือ หนึ่ง ทางกาย สอง ทางวาจา สาม ทางใจครับ
การบูชาการแสดงออกในเรื่องของการบูชาจะแสดงออกทางกาย วาจาและทางใจปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ต่อมาสุดท้ายนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชุติการสอนสุข ข้อควรระวังการบูชา หนึ่ง ไม่บูชาคนไม่ดี สอง ไม่ทำตามคนไม่ดี สาม ไม่บูชาของไม่ดี สี่ ไม่ฟังสิ่งไม่ดี
ตัวที่สี่คือข้อระวังเลยในเรื่องของการบูชานะคะเดี๋ยวจ้าแป๊บหนึ่งนะคะหนูจ๋าถือก่อนที่รักคนสวยข้อที่สี่นี้คือข้อควรระวังในการบูชาเราจะบูชาอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เราจะต้องระวังก็คือหนึ่งไม่บูชาคนไม่ดีสองนะคะไม่ทำตามคนไม่ดีสามนะคะไม่บูชาของไม่ดีและสี่ไม่ฟังสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองค่ะปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ ต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นการสมมติการแสดงในสองลักษณะของการบูชาในกลุ่มที่สี่กลุ่มของเด็กหญิง yasothara สิริภาประภากรกลุ่มแรกของเราก็คือกลุ่มเข้าวัดฟังธรรมบูชาพระพุทธเจ้ากลุ่มที่สองนี้ก็คือกลุ่มชอบหาหวยชอบความรวยอยากถูกลอตเตอรี่ต้องไปบูชาครูกายแก้วนะคะกลุ่มแรกเราจะเห็นถึงการบูชาเข้าวัดอ้าวทุกคนเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันนี้เป็นวันพระธรรมสวนะประนมมือบูชาพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามขอนอบน้อม บูชา พระพุทธเจ้า ผู้รู้แจ้งโลก กราบสามครั้งกราบครั้งที่หนึ่งเกิดปัญญา กราบครั้งที่สองเกิดสมาธิ